ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสดา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขของเราได้สัญจรมาที่อาคารรัฐสภาสองนะครับ ขณะนี้กระผมอยู่กับท่านพลตรีหญิงอุศนีเกษมสันต์ณอยุธยานะครับสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองซึ่งวันนี้จะได้พูดคุยถึงสภาพัฒนาการเมืองเกี่ยวกับวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วมีประเด็นไหนที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้เชิญพบกับท่านพลตรีหญิงอุศนีเกษมสันต์ณอยุธยาครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ดรแสนนะคะที่ได้กรุณาให้ใช้เวลาของทางรายการในการที่จะมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังทางบ้าน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานวันสถาปนา เกี่ยวกับเรื่องวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองนะคะซึ่ง จะเวียนมาถึงในรอบเจ็ดปีนี้ตรงกับวันที่สามสิบมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะแล้วก็ในกิจกรรมของงานก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันซึ่งก็จะมีนะคะผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงจะมาเล่าให้ทราบแต่ว่าก่อนที่จะถึงจุดตรงนั้นดิฉันขออนุญาตที่จะเรียนให้ท่านได้รับทราบถึง ที่มาที่ไปของทางสภาพัฒนาการเมืองเล็กน้อยนะคะซึ่งจะโยงกับรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะว่าหลายท่านคงจะจำได้นะคะว่าในการที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นน่ะได้สละราชสมบัตินั้นทรงมีเหตุผลในการที่จะต้องสละพระราชอำนาจส่วนพระองค์แล้วก็ทรงเน้นย้ำอย่างชัดเจนว่าในการสละพระราชอำนาจของพระองค์นั้นเนี่ยได้สละพระราชอำนาจที่ทรงเป็นของพระองค์อย่างสมบูรณ์นั้นแก่ผู้ใดขออนุญาตที่จะน้อมนำเอานะคะกระแสเรียกว่าเป็นเป็นคำประกาศสละราชนะคะเมื่อวันที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมีใจความว่าดังนี้ค่ะ
ครับผม
ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรทั่วไปข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร์ บัดนี้ข้าพเจ้ามีความเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศไทยโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บัดนี้เป็นต้นไปคือวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ
อ๋อ
หลังจากที่ได้มีคณะราษฎรนะคะตรงนั้นก็
ครับคณะราษฎรรู้สึกจะเปลี่ยนการปกครองนี่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอ๋อกว่าที่จะมีเป็นลายลักษณ์อักษรมานี่
หาเมื่อวันที่ เจ็ดสิบห้าใช่ค่ะและหลังจากนั้นมา ใช่ค่ะ หลังจากนั้นมาสองปีก็
สองปี
ทรงพิจารณาว่า จากที่ได้พูดคุยกันมาเนี่ยมองดูเหมือนกับว่าจะไม่ใช่ทางของพระองค์แล้วนะคะก็สละราชสมบัติ
อืม
แต่ว่าก็ได้เน้นย้ำให้ทราบว่าการสละราชครั้งนั้นเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้อำนาจที่เป็นของพระองค์อย่างสมบูรณ์นั้นให้แก่ประชาชนนะคะอำนาจอธิปไตยทั้งหมดตรงนั้น
ครับ
ซึ่งภายหลังก็ได้มาจัดเป็นอำนาจบริหาร อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการนะคะ แล้วก็มีการผ่านการเลือกตั้งอย่างที่เราเนี่ย
อื ม
ทราบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคำพูดกันเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ประชาชนจะได้อำนาจตรงนั้นแท้จริงสักทีหนึ่งจนกระทั่งในในในรัฐรัฐธรรมนูญพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะคะได้มีความชัดเจนว่าให้มีคณะกรรมการหรือว่ามีสภาพัฒนาการเมืองขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาการเมืองให้การเมืองตรงนี้เนี่ยเกิดความชอบธรรมให้ประชาชนได้มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะคะได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
อืม
ก็อาจารย์ดรแสนคงจำได้นะว่า
ครับ
เอ่อเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยได้มีกล่าวไว้ตั้งแต่ในบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าจากจุดตรงนั้นจะเห็นได้ว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาชนนั้นน่ะยังไม่ชัดเจน เนื่องจากว่ายังไม่มีองค์กรที่รองรับงานของประชาชนโดยตรง
อืม
จนกระทั่งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
มีระบุเอาไว้ในมาตราที่ยี่ ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะนะคะ มีข้อความขออนุญาตที่จะอ่านเป็น
เชิญครับผม
ข้อความในบัญญัตินะคะ บัญญัติไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ รัฐต้องจัดให้มีแผนพัฒนาการเมือง จัดทำมาตรฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้าราชการและพนักงานหรือลูกจ้างอื่นของรัฐ เพื่อป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ จากการที่มีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสภาพัฒนาการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นสภาพัฒนาการเมืองนี่ก็มีพระราชบัญญัติเกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากที่มีรัฐธรรมนูญ
ครับ
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ เกิดขึ้นแล้วนะคะนับจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ครบรอบ เจ็ด ปี
ครบรอบเจ็ดปี
ครบรอบเจ็ด ปีนะคะเราก็จะมีการจัดงานวันสถาปนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นพัฒนาการของในส่วนของภาคประชาชน
อืม
ที่มีสภาพัฒนาการเมืองขึ้นมารองรับให้ประชาชนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมทั้งในพื้นที่ของตนเองนะคะซึ่งในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยจะมีสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองเนี่ยหนึ่งท่าน
อื
นะคะเป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลสภาองค์กรชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นผู้แทนจากแต่ละจังหวัดเนี่ยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะจะมีส่วนอยู่ตรงนี้นอกเหนือจากตรงนั้นก็จะมีผู้แทนจากของภาคประชาสังคมผู้แทนจากในส่วนของพวกนักวิชาการนะคะ
ม ครับ
เดิมทีก็มีในส่วนของนักการเมืองแต่ว่าไม่แน่ชัดว่าต่อไปจะมีหรือไม่นะคะเพราะว่าในช่วงที่สถานการณ์ด้วยใช่รัฐธรรมนูญที่จะออกมาใหม่เนี่ยนะคะว่า
อืมขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญที่ อืม ที่จะออกมาใหม่ด้วย
จะเป็นไปในรูปแบบไหนแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นที่น่าภูมิใจนะคะสำหรับภาคประชาชนที่ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มมีการเสนอขึ้นมาว่ามีความประสงค์อะไรมีปัญหาอะไรในท้องที่นะคะซึ่งในวันสถาปนาสถาบันในวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองนี่แหละค่ะเราจะได้มีการพูดถึงค่อนข้างที่จะชัดเจนในหลายแง่มุมเลยทีเดียวแล้วก็นับเป็น
ครับ
เกียรติมากๆเลยของทางสภาพัฒนาการเมืองนะคะที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดรวิษณุเครืองามนะคะ
อ๋อท่านลงไปดูแลให้
ท่านเป็นเป็นประธานเป็นประธานเปิดนะคะแล้วก็จะมีการอภิปรายพิเศษนะคะซึ่งเรื่องที่ท่านอภิปรายนี้เนี่ยก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปฏิรูปประเทศไทยเรียกว่าเป็นเรื่องทันสมัยเลยนะอาจารย์แสนนะคะ
เป็นประธานให้ด้วยอืม อืมครับ
เป็นเรื่องทันสมัยแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ยังแถมแล้วก็ตามมาด้วยปาฐกถาพิเศษเรื่องมุมมองประชาธิปไตยในอาเซียนเพราะเราจะเข้าไปสู่อาเซียนผู้ที่พูดตรงนี้อ่าใช่ดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะคะอดีตเลขาธิการอาเซียนจะมาเป็นผู้ที่พูดในในประเด็นตรงนี้นะคะ
ปีนี้แล้วนะ อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมายนะคะและทางด้านของสมัชชาพลเมืองนะคะเขาก็ จะนำเสนอกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ความร่วมมือที่ประชาชนให้กับภาครัฐภาครัฐให้การส่งเสริมสนับสนุนกับภาคประชาชนนะคะแล้วเพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นสภาพลเมืองนะอย่างที่ทางด้านของสปชเองก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่ามีข้อเสนอจากทางภาคของประชาชนว่าอยากจะให้มีสภาพลเมืองขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนนั้นเนี่ยได้มีโอกาสอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นไปตามพระราชเจตนารมณ์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะตอนนี้ในรายละเอียดของงานนะคะก็พอดีท่านที่รับผิดชอบโดยตรง
ครับ
<coughs> ในเรื่องของการจัดงานวันสถาปนาเนี่ยท่านก็ได้ บอกเล่ามานะคะเดี๋ยวเราคงจะให้นำไปสู่ตรงจุดตรงนั้น
อืม นำท่านผู้ชมไปชมร่วมกัน
ไปไปไปชมร่วมกันในจุดตรงนั้น
มีใครบ้างครับที่
ตรงนี้เดี๋ยวช่วงต่อไป
เชิญไปที่ศูนย์ราชการ
ไปฟังกันที่โน่นได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมานท่านจะมาพูดให้ทราบในรายละเอียดลงไปว่ามีอะไรบ้าง
อ่า ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยากจะขอคุยกัน ในสิ่งที่สภาพัฒนาการเมือง กำลังจะทำกิจกรรมที่สำคัญ ที่ถือว่าเป็นกิจกรรม เป็นเป็นวันสถาปนาของสภาพัฒนาการเมืองคือในวันที่ สามสิบ และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่เราจะจัดสมัชชา พัฒนาการเมือง ในการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานที่เราถือว่า ทำไมเราถือว่าเป็นงานสำคัญก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ เจ็ด ปีของการสถาปนาสภาพัฒนาการเมือง ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมานั้นสภาพัฒนาการเมืองได้ทำกิจกรรม ได้ส่งเสริมให้เกิด สิ่งที่เราถือว่าเป็นความเข้มแข็งทางการเมืองภาคพลเมืองให้แก่ประชาชนได้ทั่วประเทศ แต่ว่าก็ยอมรับว่าเรายังไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควรในระดับประเทศ อย่างไรก็ตามปีนี้สภาพัฒนาการเมือง เป็นปีหนึ่งที่ได้พยายามจัดกิจกรรมครั้งสำคัญและให้ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนท่านที่เคารพรักทุกท่าน ในความเป็นพลเมืองของเราที่เราอยากจะให้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ในการจัดกิจกรรมในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้มีสิ่งที่เป็นไฮไลท์หรือเป็นสิ่งที่เป็นจุดสำคัญอยู่ สองสาม เรื่องผมอยากจะขอ พูดคุยณตรงนี้ก็คือในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ กิจกรรมในเรื่องของการบรรยาย พิเศษเป็นปาฐกถาหรือการบรรยายพิเศษโดยคนสำคัญสองท่าน ท่านแรกก็คือท่าน ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.วิษณุเครืองาม ซึ่งท่านเป็นคนสำคัญระดับระดับประเทศแล้วขณะนี้นะครับในฐานะของสนช เป็นการบรรยายของท่านเป็นการบรรยายในวันที่ สามสิบ มกราคม ส่วนอีกท่านหนึ่งก็มีความสำคัญเช่นกันก็คือท่าน อาจารย์ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณซึ่งทุกท่านก็คงจะเป็นที่รู้จักดีนะครับก็คือท่านเป็นอดีตเลขาธิการ อาเซียน การบรรยายของท่านนี้ก็คิดว่าจะมีทั้งส่วนที่เป็น ความรู้ความเข้าใจอย่างดียิ่งในทางการเมืองในเรื่องของประชาธิปไตยอาจจะทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะอาเซียน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่สำคัญของท่านทั้งสองซึ่งเป็นผู้รู้เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นทั้งนักกฎหมายและเป็นนักบริหารจัดการระดับที่เป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนแจ้งให้ท่านที่เคารพรักทุกท่านได้ทราบว่าถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือมารับฟังเข้ามา ร่วมงานกับเราได้เลยนะครับวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ช่วงเวลาก็จะอยู่ระหว่างตั้งแต่ เก้าโมงไปถึงเที่ยงนะครับในวันนี้ ส่วนกิจกรรมอื่นที่สำคัญที่อยากจะเรียนให้ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบก็คือ เราจะมีการจัดนิทรรศการ นิทรรศการที่ ถือว่าเป็นของจริงหลายๆอย่างที่สภาพัฒนาการเมืองได้ไปส่งเสริมให้เกิดขึ้นในภูมิภาคในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เป็นนิทรรศการที่ อาจจะแปลกแตกต่างออกไปจากที่ เป็นเพียงแผ่นกระดาษทั่วไป เพราะว่าเราจะมีสื่อหลากหลายประเภทเป็นนิทรรศการในเรียกว่าพื้นที่ต้นแบบสำคัญสำคัญอยู่ สองสาม เรื่องก็คือเรื่อง ประชาธิปไตยชุมชนเรื่องการจัดการตนเองแล้วก็เรื่องของการ ส่งเสริมวิถีชีวิตประชาธิปไตยในลักษณะของ การเมืองภาคพลเมือง ส่วนตัวที่ อยู่ในนิทรรศการด้วยกันก็คือเรื่องของ การนำสภาพลเมืองจำลอง มาจากภูมิภาคห้าภูมิภาค เอามาสู่งานนี้ เป็นสภาพลเมืองจำลองที่เป็นลักษณะที่เป็น สภาแบบ เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นสภาพลเมืองของบ้านน้ำเกียนที่จังหวัดน่านซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในระดับประเทศเขาประสบความสำเร็จในการ จัดการตนเองรักษาพัฒนาในหมู่บ้านของตนเองในชุมชนของตนเองเป็นผู้ที่จัดการตนเองในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ได้เป็นตัวอย่างในระดับประเทศอันนี้ เป็นหนึ่งตัวอย่างของการนำมาเสนอในเรื่องของสภาพลเมืองจำลองในงานนี้เช่นกัน อีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมหลักที่คิดว่าน่าจะถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็อาจจะเคยได้ฟังมาแล้วในเรื่องของคำว่าสภาพลเมือง เพราะว่ามันมีการพูดกันถึงในยุคนี้ด้วยเรื่องของคำว่าสภาพลเมือง สภาพลเมือง เราเนี่ยในฐานะของสภาพัฒนาการเมืองเราพยายามส่งเสริมในเรื่องสภาพลเมือง คำว่าสภาพลเมืองเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีความลงตัวหรือความชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีความเป็นสภาพลเมืองเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมีเยอะมาก ในงานนี้เราจะเคลียร์หรือเราจะทำความเข้าใจกันและเราจะนำผลเรื่องของคำว่าสภาพลเมืองมาคุยกันในเวทีเป็นเวทีเสวนา ก็คือเราจะคุยกันเรื่องของสภาพลเมืองกับการปฏิรูปประเทศไทย เรื่องของสภาพลเมืองนั้นมันเราถือว่าเป็นเวทีกลางของประชาชนในพื้นที่ในภูมิภาคที่ต่างๆ ถ้าเราบอกว่าสภาพลเมืองจังหวัดก็หมายความว่าในจังหวัดนั้นๆมีสภาพลเมืองที่เขาสามารถรวมตัวกันในหลายๆภาคส่วนเข้ามาเป็นสมาชิกสภาพลเมืองในตรงนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะเข้ามากำหนดในสิ่งที่เป็นการแก้ปัญหาเป็นการจัดการตนเองของคนในพื้นที่ ที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นสภาพลเมืองที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราจะนำสิ่งที่เราได้ไประดมมาจากทั่วประเทศมานำเสนอก็คือ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา เราได้ไปจัดกิจกรรมที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่าสมัชชาพัฒนาการเมือง ในการจัดสมัชชาพัฒนาการเมืองทั่วประเทศในห้าภูมิภาคเราได้ จัดในเรื่องของคำว่าสภาพลเมืองสู่การปฏิรูปประเทศไทยในระดับประเทศ เพราะฉะนั้นสภาพลเมืองดังดังกล่าวนั้นเป็นลักษณะของ การ เป็นลักษณะของการ ระดมสิ่งที่ในพื้นที่ที่เขาพูดถึงกัน มีทั้งการสำรวจ สอบถามและก็มีทั้งเวทีที่เราจัดมาทั้งห้าภูมิภาค เราจะมาสรุปและนำเสนอในงานนี้ว่าพี่น้องทั่วประเทศเนี่ยเขามองสภาพลเมืองเป็นอย่างไรเช่นสภาพลเมืองเนี่ย มันจะมีประโยชน์อย่างไร สภาพลเมืองมันควรเกิดขึ้นอย่างไร รัฐควรมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนสภาพลเมืองได้อย่างไร และที่สำคัญก็คือว่าการที่จะให้สภาพลเมือง มีความยั่งยืนสภาพลเมืองเป็นองค์กรของประชาชนที่ประชาชนจะสามารถใช้เป็นเวทีกลางที่มีประโยชน์ต่อพื้นที่ต่อชุมชนได้จริง มันจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะช่วยกันในการที่จะทั้งทำให้มันเกิดขึ้นทำให้มันคงอยู่และทำให้มีประโยชน์ในระยะยาวได้จริงสิ่งเหล่านี้เราจะนำมาสู่ กิจกรรมที่เราเรียกว่า สมัชชาพัฒนาการเมือง ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เลยอยากจะกราบเรียนท่านพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ในช่วงสองวันนี้ถ้าท่านมาร่วม มีเวลามาร่วมงานกับเราได้ทั้งสองวันก็ขอเชิญชวนยินดีอย่างยิ่งแต่ถ้าท่านมาช่วงใดช่วงหนึ่งท่านก็ลองเลือกดูนะครับวันแรกมันจะเป็นการบรรยายเป็นการคุยกันในเชิงวิชาการมีการคุยกันในหลากหลายมิติ ในขณะเดียวกันพอวันที่สองก็จะเป็นวันที่เราพูดถึงเรื่องของสภาพลเมืองในรูปแบบของการจัดสมัชชาพัฒนาการเมือง เพราะนั้น ในโอกาสนี้ขอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่านถ้า ท่านคิดว่า ท่านเป็นส่วนหนึ่งของ คนที่อยู่ในสังคมประชาธิปไตยของไทยที่พร้อมจะเป็นพลเมืองที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยเราก็ขอเชิญท่านได้มาต่อเติมเข้ามาร่วมกันเสนอความคิดความเห็นเข้ามามีส่วนร่วมกับงานของสภาพัฒนาการเมืองในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ขอถามนิดหนึ่งพาท่านผู้ชมไป
ค่ะ ค่ะ ท่าน
ในแง่ของสมัชชาพัฒนาการเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีทุกตำบลหรือมีทุกหมู่บ้านหรือมีทุกอำเภอยังไงหรือมี
คือ คือทางทางทางด้านของสมัชชาเนี่ยนะคะจะเป็นในในลักษณะที่ว่าทางองค์กรภาคประชาสังคมทางองค์กรชุมชนในพื้นที่นะคะ
ครับ
จะ
หมายความมีทุกชุมชน
มีจะมีค่ะจะมีจะมีแล้วเขาจะจัดเป็น
แล้วก็จากชุมชนเนี่ยจะมี
ในกลุ่มจังหวัดหาคือหมายถึงในระดับจังหวัดแล้วก็มาจัดเป็นกลุ่มจังหวัดนะคะในกลุ่มจังหวัดในแต่ละภาคหาตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะมัน
อ๋อ อ๋อจะได้จังหวัด อื ม ครับ